หนุ่มขามทะเลสอควงสาวนนท์เก็บชัยศึก volleyball เยาวชนปททนักตบหนุ่มขามทะเลสอวิทยารวมพลังตบชนะอุรุพงษ์แมม thailand สามเกมรวดขณะที่เทศบาลนครนนทบุรีชนะโรงเรียนเทพมงคลรังสี สามถึงศูนย์ เซตเช่นกันการแข่งขัน volleyball เยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชชำสยามบรมราชกุมารีณโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกศสุวรรณจังหวัดสมุทรปราการประเภททีมชายรอบแรกสายบีทหารอากาศเซนเซชนะเซนเซอะคาเดมี่ สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ และโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกศสุวรรณชนะโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์กรุงเทพ สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบห้าถึงสิบห้า สายดีอุรุพงษ์แม้ม thailand แพ้โรงเรียนขามทะเลอวิทยา ศูนย์ถึงสาม เซต สิบห้าถึงยี่สิบห้า สิบเก้าถึงยี่สิบห้า แปดถึงยี่สิบห้า สายซีอุบลรัตน์พัทลุงนครราคา วี ซี แพ้เซนไซทอคอมฟิทอคอม ศูนย์ถึงสาม เซต สิบห้าถึงยี่สิบห้า เก้าถึงยี่สิบห้า สองถึงยี่สิบห้า ด้านประเภททีมหญิงรอบสองสาย เอ็ม เทศบาลนครนนทบุรีชนะโรงเรียนเทพมงคลรังสี สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ สาย เอ็น พัทยา เจ็ด เอฟ ซี ชนะศรีสะเกษ วี ซี สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด สาย โอ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองชนะปักธงชัยประชานิรมิต สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสอง ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า สาย พี วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาชนะสปอร์ตโปรแกรมจูเนียร์ สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด สายที่ทีม เค เค ยู Volleyball Academy ชนะ volleyball นครปฐม สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด สายคิวชุมชนหนองพังแคแพ้เส้นดี เก้าสิบเก้า วังจันทร์วิทยา ศูนย์ถึงสาม เซต หนึ่ง ห้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า